เดี๋ยวตักสักก่อน
นั่นแหละตัวก่อน เฮ้ยไม่มีคนใกล้ที่ไม่ใช่ตัวนั้นอ่ะ อยู่แถวขวามือเรา มันมันจะเริ่มขวาเลย
ผักขาหลายๆ
นี่ไง
ใส่ลูกโดดความ
หัวใกล้ๆหนึ่ง
แต่ว่าสิขัดใจค่าซดน้ำเลย
มีปืนนะแต่ว่ามันเยอะ
บ่มีน้ำปานใดพี่น้อง
ยัง อุ้ยโอ้โห
แกงใส่
แม็กดำบ้านนี้ของเลยพี่
แข็งๆนะพี่น้องใส่ข้าวเบือใส่ ผักขาผักเน่า
อุ้ยใช่ใช่ใช่
ใส่ผัก อีตู่ใส่ลูกโดด หน่อไม้ใหม่ๆมาใส่ข้าวเบือข้นๆเสียงบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง
เออทำ นี่ระเบิดระเบิด ระเบิดเพื่อนเออ
ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า ไว้ข้างล่าง
เดินมีอีกนะที่ซ้ายไหนที่ครับ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อติดภารกิจ อืม
มันปาระเบิด
มีเสียใจก็น่าพี่น้อง
รอข้ามเลย
แกงหน่อไม้กินแข็งๆ
อุ้ยแฮกเลย มันคือที่ได้มาตกไอ้ตัวนั้นหรอใช่มันมองข้ามมาหาเรา ไอ้บ้าเฮ้ย
เนื้อผักกันจ่อง ครับ
อุ้ยแต่มันยังมาอยู่ อุ้ย
อืมฝนตก ว่ามันแกงหรอพี่น้อง ต้มยังไงดอกมันไม่น้ำ
ไม่ใช่อยู่ไหนข้างบนอ่ะ
อืม อืม
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ทันปะวะ มันมาแล้วพี่
น้ำมันสดๆ
ตัวนี้มาแล้วพี่ เดี๋ยวจ้า
อ่อนอื่นสวย
มาเด้อ